สวัสดีค่ะ อันนี้มาทำบุญค่ะ มาทำบุญ เนี่ยเพื่อนว่าจะไปวัดน้ำพระอยู่นี่ อันนี้ครูชุมานะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> เอาตังค์มาพี่เจ้าตังค์มาพี่จับอยู่ เจ้าเอาตังค์มาพี่
ไปไม่ได้ดิ
<laughs> เดินข้างหน้าพี่ค่ะมาข้างหน้า
เอาวะเอาเลยเอาเลยหอบเลย เจ็ดขวบออกลูก สาธุครับผมสาธุครับ ขอให้ผมหล่อๆนะครับไปไหนมาไหนขอให้ ทุกคนนิยมชมชอบ สาวรักสาวหลง
อย่างเนอกสาวหลักสาวหลง ทำบุญให้สาวหลักสาวหลงเตะ
ต้นต้นถ่ายแล้ว
<laughs> อยู่พี่อยู่พี่ ตังอยู่พี่อย่าห้อง มองไม่เห็นตังนะคะ ห้องแล้วพี่น้อง ได้ยินเสียงเตอเฮา
เอา
<laughs> เดี๋ยวสิล่วงก่อน
ไปอูดพี่ไอ้ผู้แก้วแล้วกลับหรอบ่
บ่เพิ่นบ่ทันกลับเพิ่นกลับช่วงบ่าย
คิดว่าให้หยัง
เพิ่นกับจักเพิ่นก็สิมาเที่ยวมาหยังมาหาลูกหาหลาน อุ้มจับจับอีหลาจับ
โอ้
<laughs>
พาอุ้มบุญไปหาเพิ่นหรอบ่
ไปมาแล้วนี่ไปมาบางนึงนี่
เอาสร้างไปอ่ะ
แมนพายางไปบางนึงนี่
โอ้
อ่านั่งลงนั่งลงรับพร นั่ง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  นั่งแบบไหนนั่งยับมาหาตังเนาะ <laughs> เอานั่งไหนก็นั่ง
รถไปพาไปหาเพิ่น รถอะ ไหน
เดินไปนี่ข้างทางนี่แป๊บเดียวบ้านลำไยแหม
บ้านไหน
อยู่ข้างฝั่งศาลนี่ เอากราบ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 เร็ว กราบเออกราบ <laughs> อยู่บ่ไกลดอกนี่แต่ขึ้นรถไปกับข้าวเดียวกับหอดคือว่าล่ะ โอ้ยอย่างนอกผู้เบา ผู้เบาเริ่มเริ่มล้วนล่ามแล้ว
ลินลินเดี๋ยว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 ลินไปส่งหลวงตาครับแป๊บนึงครับ
<laughs>
ที่ไปซื้อขนม จักบาทนี่
โอ้ยอัน เอฟ ซี เพิ่นเฮ็ดมาให้จ้า
กินได้ใส่เงิน เอฟ ซี นี่สร้าง
<laughs>
คือสลิกไปแล้ว
ไปบ่หมดไปบ่หมด
ไปเอาไป
ไปหยัง
คนที่เลี้ยงคนที่เลี้ยงสร้างเผือกเลี้ยงให้ในหลวง
โอ้ยอยู่ข้างสานั่นแหมข้างสาน้ำ แกย่างวิดโค้งไปนั่นบ่พ่อข้าวกับหอดนั่นตัวข่อยย่างมาบางนึงข้าวเดียวคือกัน
ไปได้รอบขี่รถไป
ถ่ายรูปถ่ายรูปนะคะ วันนี้แม่ครูชุมานะคะ มาทำบุญ เป็นสาวแล้วเด้ ผู้บ่าวเลยวนอยู่บ่เศร้า โอ้ยย่านตะกันหาย เอาเอาไทยรูปคู่เบิ่งกับโน่เบิ่ง <laughs> อ่ะรูปคู่รูปคู่รูปคู่ รูปคู่แน่ <laughs> เอาบนสูง เออ โน่ พี่กับน้องคู่แฝดพี่น้อง ไปตาหักแท้เนาะพี่กับน้องนะ
ตาสลองซองปิ๊บ
อืม
โอ้สูง สูงซ้ำกันครับ สูงเท่ากันเลยครับ อันนี้เงินเงินแท้ป่ะนี่
เงินแท้ครับเอาไปจำนำเลยครับ
บ่
ฮะ
เอาไปจำนำเลยครับ
<laughs> ถ้าบ่มีถ้าบ่มีใส่ก็เอาไปจำนำได้
ขึ้นนี่รีบอ่ะอยู่ ขึ้นนี่รีบอ่ะ
โอ้น้ำมันออกหลายมือเลย
เอาวะเอาวะ
เอาวันนี้ตัวทำตู
เอา ออกรู้ว่ากันเจ็ดปีพอดีเนาะ
<laughs> มามามาเคลียร์ขยะแล้วนั่นเจ้า
เอาปีนะพี่
ถอยถอย
ไปละมัน
อ่ะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ไปมาแล้วเหรอ
จับมีตังค์
ว่าตังไหนวะ
<laughs> เออ จับมีตังไว้ดึงไว้เออตัง
โอ้ยติดยามกันไหน
โอ้ยลูกข่อยก็ยืนบ่อยู่ไตปันม่อน
ไปไหนอ่ะ
ตามตาม ตามลงไป
อะไรเป็นอะไรลูกหมาเหนื่อยแล้วเนี่ย หิวน้ำไหม
เดินเลยครับ
เอาเอาก้นมาให้ไหมนะ
ออกมาแล้วทอง
ไม่ หมาน้อยเหนื่อยแล้วเนี่ย
เขาประชุมจักโมง สามโมงเดี๋ยวก็สิไปประชุม อุ้ยสามโมงเขาก็ไปแล้วสิรอแต่เครื่องติเพิ่นก็มาหั่นตัวเนาะ เตรียมตัว
โมงครึ่งคุณดอก จะเอาอันนี้ไปนำเดี๋ยวไปซื้อกลับบ้าน
อิหยัง
จะเอาลูกไปนำ
จะสิ สิไปนำเพิ่นอยู่ติ
ไปไปเป็นหมู่เขา
แหมยามบ่ทันดอก ข้อยบ่ได้ไปได้ข้อย เตรียมตัว เฮาไปแล้วเพิ่นไปไปต้องไป เพิ่นไปแล้วเฮาไปแล้ว แน่ <laughs> คนคนย่างนำคนย่าง
วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็ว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 
เอามาผมไม่ไหน
หมาหายหมาหาย
เอามาผมไปหรอ
อุ้มไม่ไหวเลยอุ้มช้ามาก
<laughs>
แล้วเราไปไหนต่อ เหนื่อยไหม ไหนแล้ว
เอาแวะแวะบ้านอุ้มก็ได้ เอาผู้ใดอันเพิ่นสิมาหับติ ให้จ้ะ
ได้เดินกลับคนเดียว
เดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่ง เดี๋ยวไปส่ง
ไปน้ำเด้อผู้ใดล่ะ
เดี๋ยวไปส่งค่ะแวะบ้านอุ้มเนี่ย เขาจะไปประชุมแล้วเตรียมตัวมาไปประชุมแล้วคุณ แม่นเก้าโมง
สามโมง
เก้าโมงครึ่งนี่แหละประมาณนี้แหละเขาก็เตรียมตัว มามามาเข้าบ้านแล้ว <laughs> ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว <laughs> จุงตะตังก็ได้แล้วอุ้มนี่ <laughs> ได้ จูงหมาได้ช้าง <laughs> เอาพุก ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็นะคะสวัสดีค่ะ